วันนี้สาวแว่นจะมาทำเอาะหนูครับทุกคน ว้ายมีการดมดูด้วยไหมเดี๋ยวทำยังไงนั้นไปชมกันเลยครับขั้นตอนแรกเอาหนูมาสับเป็นตอนตอนชิ้นๆก่อน นี่นางอยากกินอะไรผมก็พาไปซื้อ คนรักเมียก็แบบนี้แหละ เขาอยากกินอะไรก็ให้เขากินไปแต่ผมไม่กินด้วยหรอก ผมน่ะกลัวหนู แต่ว่ามันเป็นของอร่อยของภรรยา นี่นางก็ไปเก็บตะไคร้ในสวนมาก่อนเด้เห็นสวนเล็กๆแบบนี้ต้องการสิ่งไหนมีครบหมด นางก็มาทำการล้างน้ำแล้วก็ทุบๆๆๆเอาไปใส่ เขียงนี่ก็ใช้ดีนะ แต่ว่างดรับหิ้วแล้วนะทุกคน ใครที่สั่งไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่ได้ไปแล้วก็ถือว่าเป็น Limited Edition โอ้ยล้างตะไคร้ไม่เสร็จสักทีเนี่ย เอาเสร็จแล้วเอาไปใส่หม้อเลย สาวแว่นบอกว่าใส่ให้มันดับคาว ส่วนน้ำปลาร้าชอวันดีใส่ให้แซ่บนัวโดนใจ เห็นนางใส่ทุกเมนูเลย ใส่ไปเลยครับทุกคนใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็เค็ม แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่รู้จะแซ่บหรือเปล่ากับสาวแว่น แล้วก็คนคั่วไปเลยให้มันสุกสาวแว่นบอกอย่างนั้น แต่น้ำปลาร้าชอวันดีนี่ผมก็กินนะ บางเมนู อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยตำข้าวเบื่ออีกแล้วใส่ได้เหรอ ก็น่าจะใส่แหละเอาไปตำกับพริกเลยเยอะๆนางชอบเผ็ด อันนี้คือจะทำอะไรเนี่ยโชว์พราวเหรอ โอ๊ยไม่เห็นจะเท่เลย เอ้าเอ้ายังจะทำอีก ไปไปทำอย่างอื่นเสียเวลา ขั้นตอนนี้ก็เอาข้าวเบื่อไปใส่ในหม้อครับทุกคน เสร็จแล้วก็มาซ่อมหมักเขือพวง โอ้ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรออ๋อหนูทำอย่างนี้เหรออ่ะแค่นี้ยังไม่พอต้องเอาไปตำอีกเหรออ่ะตำก็ตำดูซิต่อไปจะทำยังไงอ๋อแล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อจำได้แล้วหน่อสามที่มันมีรสชาติขมๆนิดนึงอ่ะแต่ก็อร่อยอยู่นะอ่ะตำเสร็จก็ไปใส่หม้ออ่ะแล้วมันมีอันที่ไม่ได้ตำด้วยนะทุกคนดูแล้วก็ใส่มะเขืออันนี้ลงไปอีกทีนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะคนๆให้เข้ากันต้มให้มันสุกปรุงเครื่องด้วยเกลือชูนัวเครื่องปรุงของนางก็มีแค่นี้แหละจากนั้นก็เปิดตู้เย็นไปเก็บผักชีอย่าบอกนะว่าจะเอาไปใส่ในอ้อหนูโอจริงๆด้วยอ่ะทีนี้ก็น่าจะใส่ครบอ่ะยังไม่เสร็จอีกไปเก็บอะไรมาใส่อีกเนี่ยอ่ะจะใส่พริกอีกเหรอเนี่ยบอกแล้วว่านางชอบเผ็ดอ่ะทีนี้ก็น่าจะใส่ครบแล้วนะทุกคนน่าจะครบจริงๆแล้วแหละเอ้าจะไปเก็บอะไรมาใส่อีกอะเนี่ยอันนี้ใบแมงลักถ้าไม่เหลือต้นแล้วอ๋อมันคือขั้นตอนสุดท้ายทำให้หอมทีนี้เสร็จแล้วจริงๆมันน่ากินไหมทุกคนส่วนผมมองแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันน่ากินไหมทุกคนแต่ภรรยาบอกว่าแซ่บมากอร่อยมากลองกินไหมแต่ผมก็ไม่กล้ากินผมก็เลยบอกภรรยาว่าเซิร์นแซบและนี่คือจะหั่นแตงไปกินกับอ้อหนูด้วยแน่เลยทำอาหารแต่ละอย่างกว่าจะได้กินเนี่ย <sighs> ผมละบอกอยากพากไปดีกว่า